ด็อกเตอร์คนสวยครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกันได้เลยด็อกเตอร์ได้สิ ชีวิตนี้กีฬายอดฮิตตอนนี้
พร้อม
เตือนนะครับอย่าได้ทำอีกไม่งั้นคุณก็โดนตัดแต้ม
18 10
หรือฟาวล์นั่นเองครับ นะครับ ป้องเพชรอูป้องเพชรยังไม่มาครับ
ตกดี
โดน หรือผลสร้างป้องเพชรอัด โอ้โห
ออกบิ๊กไบได้แต้ม
โอ้โห
ดี ออกบิ๊กไบได้แต้ม
โอ้โห
ออกบิ๊กไบได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับเหนียวมาได้ โอ้โหเจ๋ง ไม่น้อยหน้าทีมชาติเหมือนกันครับผมกินลาบเก่งมากเพราะยังคู่ไว้ รอบตัดเชือกครับเสือเส้นไม่ออกครับ คุณแขกแก่นคูณครับ อาใช่โอ้โห ตัดตูมมาแล้วครับ โอ้โห ตัดตูมเดียวกันยังได้ ของมา ยกดี ดีครับแต่ดีครับ ดี ยกดี โอ้โห จับดีครับ จับดีจริงครับคนนี้ นั่นครับ มาดีครับชงดี เอกดีครับ